สี่ ประเภทนาฬิกาชีวิตบอกเวลาทองในการทำงาน พร้อมตัวช่วยบอกประเภท เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับทำไมบางคนตื่นเช้าพร้อมลุยเต็มที่ แต่บางคนกว่าสมองจะแล่นก็ดึกๆดื่นๆเลย นี่มันไม่ใช่เรื่องขี้เกียจนะครับ แต่มันคือนาฬิกาชีวภาพ หรือ chronotype ของเรา ที่มันถูกกำหนดมาจากพันธุกรรม และเปลี่ยนยากมากๆ ซึ่งจากงานวิจัย มนุษย์ถูกแบ่งเป็นสี่ chronotype หรือ สี่ สัตว์สัญลักษณ์ที่จะบอกว่าคุณมีพลังงานสูงสุดในช่วงเวลาไหนของวัน และช่วงเวลานี้แหละครับ ที่เรียกว่าเวลาทองที่สมองและร่างกายของคุณจะทำงานได้ดีที่สุด chronotype ที่ หนึ่ง สิงโต คนประเภทนี้จะตื่นเช้าแบบธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งนาฬิกาปลุกเลย และเวลาทองคือ หกถึงสิบเอ็ด โมงเช้า แต่พอตกบ่ายจะเริ่มหมดไฟและเข้านอนเร็วครับ และสัญญาณว่าคุณกำลังเป็นสิงโตอยู่ คือคุณชอบวางแผนล่วงหน้า ตื่นเช้ามีไฟ แต่พอตอนค่ำแทบไม่อยากสังสรรค์กับใครครับ chronotype ที่ สอง หมี ซึ่งมันนับเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนทั้งโลกเลยครับ คนประเภทนี้จะใช้พลังงานตามดวงอาทิตย์ ตื่นเช้า ทำงานกลางวัน และหมดแรงเย็นๆครับ เวลาทองจะเป็นช่วง สิบ โมงถึงบ่ายสอง และสัญญาณว่าคุณกำลังเป็นหมีอยู่ คือคุณตื่นได้ตามธรรมชาติถ้าเข้านอนปกติ แต่ถ้าอดนอนนี่พังทั้งวันเลย chronotype ที่ สาม หมาป่า นี่คือตัวแทนของคนกลางคืนเลยครับ สมองจะไม่แล่นตอนเช้า แต่จะโคตร peak ช่วงบ่ายสามถึงเที่ยงคืน และสัญญาณว่าคุณกำลังเป็นหมาป่า คือคุณฝืนตื่นเช้าได้ แต่จะรู้สึกมึน ซึ่งหัวจะแล่นจริง ๆ ตอนค่ำเลย และ chronotype สุดท้าย โลมา คนประเภทนี้จะหลับยาก ตื่นง่าย และบางทีหลับไม่สนิทเลย เวลาทองจะมาเป็นช่วงสั้นๆ ตอนกลางวัน แต่โฟกัสจะสูงมากๆครับ สัญญาณว่าคุณกำลังเป็นโลมา คือคุณเป็นคนขี้กังวล หลับไม่ลึก หรือมีพลังงานพุ่งๆหายๆในวันเดียว และสิ่งที่น่าสนใจคืองานวิจัยบอกว่าถ้าเราทำงานตรงกับ chronotype ของตัวเอง productivity จะสูงขึ้น และระดับความเครียดจะลดลงทันทีเลยครับ แต่ถ้าคุณทำงานไม่ตรง chronotype คุณจะทำงานได้ แต่เหนื่อยและเครียดกว่าปกติ หรือเพื่อนๆคิดว่าตัวเองเป็น type ไหน ไม่ต้องนั่งเดาครับเบบี้ทำตัวช่วยไว้ให้แล้ว นี่ก็คือ Chronotype Test ครับ ซึ่งมันจะบอก Chronotype เฉพาะตัวคุณ blueprint เวลาทองคร่าวๆ พร้อมกลยุทธ์ปลดล็อกพลัง และกับดักที่ต้องระวังครับ กดติดตามแล้วคลิกเข้าใช้งานที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย แล้วเพื่อนๆได้ type ไหน อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะครับ